สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจคลิปนี้เป็น pick a card ดีกว่านะคะ เรามาเล่น pick a card กันบ้างนะคะ สนุกสนุกมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดนะคะ4กองอ่ะ sorry สิ5กองด้วยกันนะคะ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้เลือกก็เป็นลิปสติก คุณผู้ชายก็เล่นได้นะ น้องๆผู้ชายก็เล่นได้ เลือกกองที่เรารู้สึกถูกใจไปแล้วกันนะคะ กองแรกจะเป็นนี่เลยเป็นลิปสติกนะคะ ของ Lancôme นะคะ ไม่ได้มาขายของนะ ให้เลือกดูเฉยๆนะสีนี้เหรอ เป็นสี Drama Matte นะคะอ่ะกองแรก ส่วนกองที่2นะคะ เป็นเดี๋ยวนะIntuit สินะจ๊ะ อ่ะสีอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะดูเป็นการขายของ เพราะหมอไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใครอยากมีสปอนเซอร์บอกได้นะคะ แล้วก็เป็น MAC นะคะอ่ะเผื่อใครอยากดูสีอ่ะนะคะ นี่เป็นสถานการณ์ของคนแอบชอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน และอันนี้เป็นของ Beauty Cottage นะจ๊ะ ประมาณนี้แหละนะคะ เผื่อใครอยากดูสีเป็น guideline ได้นะคะอ่ะโอเค อันนี้เป็นของ 4U2 นะคะ ก็จะแดงๆหน่อย อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวชอบกองไหนเลือกกองไหน pause กันเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปดูคำทำนายกันค่ะ มาดูกันกองนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ของคนแอบชอบนะคะ กองที่1อ่ะ เดี๋ยวหมอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ กองที่1นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ สถานการณ์ของคนแอบชอบนะคะ อ่ะ มาดูกันนะ อันแรกค่ะ ไพ่3ใบแรกนะคะ เป็นบทเริ่มต้นของความรักของคุณคืออะไรนะคะ มาดูกัน โอ้ว้าว บทเริ่มต้นของความรักของคุณค่ะเรียกแบบนี้แล้วกันใบนี้เริ่มก่อน ตอนแรกความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่จับพลัดจับผลูใช่ไหมเราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเข้ามาแบบกระทันหัน แต่อยู่ๆไปค่ะ มันเกิดจากการเรียนรู้การได้ใกล้ชิดกันนะคะ การเรียนรู้การได้ใกล้ชิดกันค่ะ ความสัมพันธ์ตรงจุดนี้นะคะ คุณเลยรู้สึกว่าคนคนนี้เกิดแบบคุณปิ๊งเขาขึ้นมาเดอะซันนะคะ มีภาวะที่แบบถูกจริตอะแล้วก็ปิ๊งคนนี้ขึ้นมา แต่ความสัมพันธ์มันเหนื่อยยากเหลือเกิน เพราะว่าดูแล้วคนคนนี้มีแนวโน้มว่าเขาอะยังไม่ขาดอะไรจากใครคนนึง มีเรื่องราวระหองระแหงกันอยู่นะคะอ่ะทีนี้มาดูว่าขอดูหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขาคืออะไรนะคะ Seven of Wands คุณเป็นตัวเลือกอ๋อโอเค7ไม้เท้ากับ8ไม้เท้าค่ะ คุณเริ่มคุยกันแล้วถูกไหมแต่มองดูแล้วคุณน่าจะเป็นตัวเลือก คุณเริ่มคุยกันแล้วนะคะเริ่มคุยกันแล้วแต่ว่าคุณน่าจะเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นี้ คุณยังเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะเขาเองเหมือนกับประมาณว่า ยังไม่ได้ให้พื้นที่อะไรกับคุณมากในเรื่องความสัมพันธ์ตรงจุดนี้ นะคะ เวลาคุณจะเข้าไปในความสัมพันธ์นี้เขาก็ชอบมีเงื่อนไขตลอดเลยใช่ไหมมันเลยทำให้รู้สึกความสัมพันธ์นี้มันอึดอัด นะคะ ทีนี้มาดูกันว่า คุณจะได้คบกันไหม สุดท้ายแล้วค่ะจะได้คบกับคุณที่คุณแอบชอบไหม ยังไม่ได้คบกันนะคะยังไม่ได้คบกันคนคนนี้เป็นคนที่เลือกเยอะเลือกมากอะนะคะเพราะเขาต้องการอะไรที่ดีที่สุดมีภาวะแนวโน้มว่าเขายังแบบตัดใจไม่ได้จากเรื่องเก่าๆอะไรต่างๆนานา นะคะระวังเรื่องการที่เราถูกไว้เป็นช้อยถูกดึงเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้โดยที่เราไม่รู้ตัวระวังเรื่องการคาดหวังเพราะยังไงการคบกับคนนี้ ยากมากนะคะยังไม่มีโอกาสที่จะได้คบกับเขาเลยเปอร์เซ็นต์การได้คบกับเขาน้อยจริงๆนะคะโอเคประมาณนี้แหละกองนี้นะคะ Intuit เนาะ มาดูกันดีกว่าค่ะ บทเริ่มต้นของความรักของคุณคืออะไร บทเริ่มต้นของความรักของคุณเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือเปล่าเนี่ย นะคะ อ่ะมีโอกาสที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วคุยกันถูกคอนะคะต่างคนต่างเป็น คนที่อกหักมาหรือเปล่าในเรื่องความรักนะคะ อ่าฮะ แล้วตอนนี้คุณมาปลอบใจกันไพ่ว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนที่ทำงานก็อาจจะเป็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเปิดเผยไม่ได้เพราะกลัวการซุบซิบนินทาอะไรบางอย่างด้วยนะคะอ่าฮะกะกลัวการแบบโดนคอรหาอะไรต่างๆด้วยในความสัมพันธ์ตรง จุดนี้นะ ไพ่เดอะสตาร์ตอนนี้คุณปลอบใจซึ่งกันและกัน อยู่นะคะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้ว่า ยังมีอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่ทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าเนี่ยในสถานการณ์แต่เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ คุณแบบยังเปิดเผยไม่ได้ยังอึดอัดเพราะเนื่องจากสังคมอะไรต่างๆด้วยนะคะทีนี้มาดูสถานการณ์ที่เป็นอยู่ค่ะ Four of Swords นะคะ Hangman มีอะไรที่มันชัดเจนไม่ได้เพราะความสัมพันธ์ของ ไม่คุณทั้งคู่ก็ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะมันมาไปไปพักๆหายๆนะคะเขายังชัดเจนไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปกปิดไว้ก่อน อ่ะดูสิสุดท้ายแล้วจะได้คบกันไหม สามดาบรักสามเศร้าใช่ไหมเนี่ย Three of Swords ดูดิ นะคะ โอกาสคบกันไม่มีค่ะมีภาวะที่เป็นรักสามเศร้าด้วยนะเนี่ย นะคะบางคนคุณคบกับคนที่แบบอายุมากกว่าน้อยกว่าแบบห่างกันมากก็มีเช่นเดียวกันนะบางคนนะ ความสัมพันธ์นี้โอกาสที่จะเป็นคบกัน ยากค่ะ ไม่มีเลยนะไม่มีเลยอาจจะเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าไปเรื่อยๆด้วยนะให้ระวังนะคะ โอเคประมาณนี้นะทุกคนสวัสดีค่ะมาถึงแม็กค่ะ กองแม็กนะมาถึงกองแม็กนะโอเค อ่ะทีนี้มาดูกัน บทเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะคืออะไรบ้าง ชัดเจนมากเลยความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ ตอนแรกมาคบกันคุยกันแบบไม่ได้ตั้งใจ นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่คิดที่จะจริงจังทั้งคู่ด้วยซ้ำไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับคนนี้เลยแต่จับพลัดจับผลูคุยกันไปคุยกันมาอ้าวรู้สึกดีต่อกันซะงั้น นะคะ เนี่ยเป็นการแค่หยิบยื่นโอกาสให้เล็กๆน้อยๆแล้วมันมีความรู้สึกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีเคมี คุณมีเคมีอ่ะคุณมีเคมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันนะคะแบบว่ามวยถูกคู่เจอกันแต่เป็นความสัมพันธ์ของอัศวินถือไม้ยังไงก็ยังไม่จริงจังจริงจังไม่ได้ เผลอๆเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้มีแค่สองคนด้วยนะเนี่ย อ่ะต่อไปสถานการณ์ที่เป็นอยู่จ้ะ Ace of Swords เอ้ยมันโอ้ย Knight of Swords 9ดาบ10ดาบความสัมพันธ์นี้นะคะ ถูกปกปิดถูกปิดตายเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมันไปทางไหนไม่ได้ค่ะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าตอนแรกมาเล่นๆดันรู้สึกดีต่อกันแปลว่าความสัมพันธ์นี้กองนี้เป็นคนมีพันธะหรือเปล่าเนี่ย นะคะดูสิ เนี่ยผูกติดตัวเองไปไหนไม่ได้เลยนะคะข้างหลังก็เป็นไฟดูดิสู้อะไรไม่ได้เลย นะคะไปทางไหนก็ไม่ได้9ดาบอีก ความสัมพันธ์ตรงจุดนี้ นะคะ มันไม่มีทางไปเลย9ดาบกับ8ดาบ นะไม่มีทางไปเลย อ่ะดูซิสุดท้ายจะได้คบกันไหม Seven of Coins 7เหรียญยากมาก ยากมากๆค่ะ ยากมากๆเลย ความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่อะ ตามไพ่นะแล้วตั้งตามที่เห็นนะ พวกคุณมีอะไรบางอย่างที่เข้าใจกันคุณมีโอกาสที่จะ ตกลงกันในความสัมพันธ์แบบเงียบๆแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะมีช้อยเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วยเป็นเหมือนอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้พวกคุณเนี่ยเกิดเรื่องระหองระแหงกันด้วยแต่ว่าเหมือนเป็นคู่กรรมคู่เวรเลยอะที่ต้องกลับมาชดใช้กรรมกันได้เช่นเดียวกันนะก็ดูให้ดีๆดูให้ดีๆนะคะ ก็Seven of Coins ขอขยายอีกสักใบ Nine of Coins อ่ะชัดเจนจริงด้วย เดี๋ยวพวกคุณจะทำการตกลงกันแบบความสัมพันธ์ที่แบบว่า Nine of Coins คือความสัมพันธ์ที่แบบว่ารักกันชอบกันแต่ไม่ได้ผูกมัดนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แหละ โอเคทุกคน โชคดี สวัสดีค่ะ อ่ะ Beauty Cottage จ้า มานะคะ มาดูกัน บทเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่คืออะไรคะ Four of Coins The Magician และ The Sun ค่ะ ความสัมพันธ์นี้พวกคุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ถูกกันหรือว่าที่มาเจอกันอะใช่ไหมนะคะ เป็นคนที่ไม่ถูกกันไม่ได้ลงรอยกันสักตั้งแต่ทีแรกด้วย นะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาจับพลัดจับผลูจะต้องมาเจอกันบางคนเจอในงานปาร์ตี้สังสรรค์ก็ได้แต่บางคนอาจจะเจอกันในที่ที่แบบว่าเป็นงานเป็นการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เจอกันโดยบังเอิญแต่ความสัมพันธ์นี้มันดันมีเคมีอะไรบางอย่างที่ ตรงกันซะงั้น นะคะ The Magician มีเคมีอะไรบางอย่างที่ตรงกันเฉยเลยในเรื่องเดียวด้วยนะไม่ได้เป็นทุกเรื่องเพราะว่าคุณทั้งสองคนน่ะมากันด้วยที่มีสี่เหรียญน่ะคือการมีจุดยืนของตัวเอง มากันด้วยที่แบบมีจุดยืนของตัวเองเลยจ้ะเป็นคนแบบนี้แบบนี้นะคะบางคนอาจจะเป็นคนโสดมานานแล้วไม่คิดจะสนใจใครด้วยซ้ำ คุณทั้งคู่มีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันเป็น The Sun เป็นความรู้สึกดีมันเป็นอะไรที่แบบ ที่อยู่คนนี้ก็ตอบโจทย์ขึ้นมา เป็นความรู้สึกที่แบบ มองเห็นความชาญฉลาดอะไรบางอย่างในเขาแล้วก็คุณต่างคนต่างมองเห็นความชาญฉลาดของแกและกันและกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูสถานการณ์ที่เป็นอยู่ค่ะ The World The Empress โอ้กองนี้มีแนวโน้มที่พวกคุณตกลงคบกันแล้วหรือเปล่า ตกลงคบตกลงคุยกันแล้วนะคะเข้าสู่สถานะ ไม่ชัดเจนแล้วใช่ไหม ที่ยังไม่เกิดขึ้นมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ The World เป็นการเข้าสู่พันธะและ The Empress สถานการณ์นี้คือคุณรู้สึกว่ามันพิเศษมากตอนนี้สำหรับคุณ สุดท้ายแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะจะได้ commit ไหม ว้าว Six of Wands อุ้ยดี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 ชัดเจนค่ะคุณจะได้ commitment กับคนคนนี้คุณจะได้คบกับเขา คุณจะได้คบกับเขาสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมีโอกาสที่คุณน่ะจะได้แสดงศักยภาพอะไรบางอย่างให้เขาเห็นด้วยแล้วเกิดความประทับใจได้นะไพ่ The Empress นะคะอ่ะโอเคโอเคประมาณนี้ค่ะ For you too นะคะ พี่กันเด้ค่ะสถานการณ์ของคนแอบชอบมา 3ใบแรกค่ะ บทเริ่มต้นของความสัมพันธ์นี้คืออะไรคะ The Emperor ค่ะ เขาเป็นคนที่ใหญ่กว่าคุณหรือเปล่า มีตำแหน่งที่การงานใหญ่กว่าคุณ หรือเข้ามาหาคุณด้วยธุระปะปังนะคะ หรือมีการที่แบบผู้ใหญ่หรือใครแนะนำติดต่อให้ เป็นการชักนำนำพาของผู้ใหญ่อะเป็นเหตุบังเอิญนะคะ แต่ว่าพวกคุณมีการ ไม่ถูกกันนะ นะคะ หนึ่งดาบนะคะแต่มันต้องมีการแบบ คุยกัน อาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้อะไร ต่างคนต่างแบบเนี่ย The Hermit เนี่ยเห็นไหม ต่างคนต่างแบบ อยากปลีกวิเวกนะคะ ไม่ได้สนใจใครทั้งคู่ มีสังคมของตัวเอง คุณอาจจะอยู่ใน status ที่เหมือนกันก็คือว่าคุยคุยเล่นๆกับใครได้ แต่อยู่ในภาวะที่แบบว่าคบแล้วไม่ผูกมัดก็ได้นะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยนะคะ นะ อ่ะ ขอดูต่อไป มีโอกาสที่ชาวแก๊งนี้ ไม่ใช่ดิ กลุ่มนี้เจอกันในออนไลน์ แล้วก็คุยกันไปเล่นๆเรื่อยๆ คุยแบบดีกว่าไม่มีคนคุย คบกันแบบดีกว่าไม่มีคนคบประมาณนั้นอะนะ คุยกันแบบนั้นอะ อ่ะ ทีนี้นะคะ มาดูว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเป็นยังไงจ๊ะ 10เหรียญค่ะ โอเคค่ะ พวกคุณทั้งสองคนยังมีความคิดที่ยึดติดแล้วก็ยึดมั่นเกี่ยวกับการเป็นตัวของตัวเองอยู่ ไพ่10เหรียญถ้าทายในความสัมพันธ์เนี่ย สถานการณ์ที่เป็นอยู่คุณอาจจะช่วยเหลืออะไรกัน support อะไรกันได้ดีในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเป็นเรื่องที่แบบว่ามีประโยชน์เป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย คุณ support กันได้ดี แต่ความคิดไพ่10เหรียญเนี่ยต้องระวังเรื่องความคิดที่มันแบบ มันเป็นไพ่ธาตุดินไง เป็นความมั่นคง ความคิดยึดติดถือ มองว่าคุณยังเป็นความเป็นตัวของตัวเองอยู่ กันสูงมากทั้งสองคน มันมี space อะไรบางอย่างที่พวกคุณเข้ากันไม่ได้ด้วยเช่นกัน แต่พวกคุณทั้งสองคนยังอยากให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ ยังอยากจะอยู่ในชีวิตกันและกันไปต่อนะคะ อ่ะ ดูซิสุดท้ายจะมี commitment ไหม The Fool ค่ะ โอกาสที่จะมี commitment ยาก เพราะพวกคุณยังไม่ได้ทิ้งความเป็นตัวเองมากจนเกินไป คุณยังมีความเป็นตัวเองสูงกันอยู่มาก แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันหรอกนะคะ ไม่ได้มีขนาด toxic อะไรขนาดนั้น กองนี้ดี คุณแอบชอบหรือว่าความสัมพันธ์นี้ที่มันเกิดขึ้นคือ แอบชอบหรือแอบรู้สึกดีต่อกันในสถานการณ์ที่ คุณรักกันเป็นคุณ ใช้การแบบเรียกอะไร รักตัวเองเป็นที่ตั้ง นะ ประมาณนั้น นะคะ โอเค โอกาส commitment ยังไม่มี นะคะ ยังไม่มีนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจดูส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box นะจ๊ะ ทุกคน โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ